โอ้คุณนายแว่มา เดี๋ยวมาชิมเนอะคุณนาย
ค่ะเดี๋ยววันนี้อะไรนะทำลาบอะไรนะคะ
ลาบหมี่ปลากด
อ๋อ
ครับเออใส่ผักไผ่ด้วยเนาะมันจะได้หอม เออขอแก้ข่าวเปื่อนช่วยเปื่อนกันนะครับเนอะวันนี้เปื่อนส่งข้อความอ่า เอา นี่แม่บ้านเดี๋ยวมาจิ้ม
น้องอันนี้มันตากะอันนี้ตาอีก
<laughs> เอาสักบกเลยเหรอ เออ สวัสดีครับอ่าวันนี้ชีวิตคนบ้านนอกนะครับกับทีมงานเราสามคน <laughs> อ่าวันนี้มีเมนูเด็ดนะครับ ตาม อ่าที่ได้บอกไว้นะครับนี่เราจะลาบมีนะครับอ่าจะเป็นปลากด อันนี้เครื่องมีเครื่องทอดเนี่ยคือมีจะไคร้หอมแดงนะครับ อ่าขิง นะครับหอมขาวนะครับหอมขาวนี่ต่ำหมดนะครับเนอะส่วนจะไคร้ กับอันหอมแดงซอยนะครับอันนี้ขิงซอย นะครับปลานะครับที่ได้มาสดๆนะครับขังไว้ ใช้ออกซิเจน นะครับบ้าเถอะ สุดยอด ลาบมี ถ้าวันแบบติดวันละกิจอย่างวันจันทร์เนี่ยคงจะไปลุยเหมือนกันรอบนะครับที่หมายเดิมนะครับ เดี๋ยวเขาจะเปลี่ยนทิศ โอ้โห สดๆเลย <laughs> นักครับไอ้ลาบหลายๆเนาะ ส่วนนี้มันลาบนะครับเนื้อเก็บไว้ก่อนแกงอ่อมเนาะก็เนาะ
ไว้แกงอ่อม
เออมันเป็นอยู่เนาะ ใส่น้ำขังไว้ ก่อนนี้ จะเอา ก้างมันออกด้วยมันเนาะมันตัวใหญ่เนาะ อ่าถ้าตัวน้อยลาบทั้งตัวเลยก็ได้เอาหัวออกอ่ะให้ก่อนจัดการ นะครับ เดี๋ยวลุงสีคงจะตัวมานะครับบอกแกไว้แล้วมากินข้าวด้วยกัน นะครับกินข้าวล้ำๆวันนี้ นะครับปลาสดๆนะครับ โอ้สุดยอดนะครับ หอมขาวนี่ต่ำมันพอแตกมันนะครับเนิ่มต้องมันละเอียดยิบนะครับ อ่าเพราะว่าเดี๋ยวเราไปถอดมันมันจะอันนี้นะครับ นี่รัดสูตรเด็ดเลย นะครับ นี่นะครับประมาณนี้นะครับ อ่า ซอยมันจะยากนะครับเนาะต้องต่ำเขานะครับ อ่านี่นะครับ เราเอาจีน ถึงหนังหลับด้วยกันได้เนาะพอเนาะ อ่า ครับอ่าอย่าไปลืมนะครับที่เกินไว้นะครับโครงการเพื่อนช่วยเพื่อนนะครับ อ่าเดี๋ยวเพื่อนวัดจะมีอ่า ประเภทอาหารทะเลนะครับมานำเสนอเดี๋ยวผมจะขอเป็นคนที่รีวิวให้ก็คือคงอาจจะบักเก่งนะครับประสบผลสำเร็จต่อได้เขาก็บ่ฮู้ นะครับเพราะช่วงโควิดเขาก็ต้องช่วยๆกันไปนะครับเนาะ คนอื่นก็เหมือนกันนะครับถ้าว่าอยากจะฝากรีวิวสินค้ากันอย่างนี้ก็พอจะเนี้ยได้อยู่นะครับโดยก็ห้ามบ่คิดค่าใช้จ่ายอย่างนะครับ แต่ความสำเร็จนี่หมูนะครับพวก อย่างช่องลุงเด่นเป็นอาจจะดังนะเป็นจะอาจจะ มีคนดูนักนะครับ เดี๋ยวก็คอยติดตามนะครับว่าจะเป็นประเภท อย่างพวกนะครับประเภทอาหารทะเลนะครับ คอยติดตามนะครับ จะได้ช่วยๆกันไปนะครับเนาะ <laughs> เอฟ ซี นะครับต้องขอบคุณเจนนะครับลงหน้าเลยนะครับ ครับส่วนน้ำต้มนะครับโค้งนี่นะครับอ่า เราจะใส่จะไคร้อย่างเดียวนะครับเนอะเพราะว่าเดี๋ยวเราต้องเอาน้ำมาปรุงลาบนะครับ เราฝั่งไปปรุงเกลือปรุงอย่างเกลือนะครับอ่าพวกรสดงรสดีมันต้องใส่เกลือ ต้มให้ป่ามันพอสุกนะครับเราจะเอาน้ำมันมาแล้วก็ค่อยปรุงที่หลังนะครับน้ำซุป ดูความสดของเนื้อปลานะครับปลามันสดเนื้อมันจะเป็นประมาณนี้นะครับมันบสีดเนาะแดงๆกำๆสีชมพูชมพู หวานจ้วก <coughs> เอ้ยอุ้ยไปเข้ามาแล้วเออเราเฮ้ย <laughs> พ่อบอกใครนักละ
มันข้าวเลย
เออก้าวไปพอแล้วมีเหลือก็ อืม ส่วนเครื่องมีที่เราเตรียมไว้นะครับก็มีหอมแดงนะครับ ขิงซอย ตะไคร้ซอยนะครับหอมขาวนะครับ เอาคลุกมันเข้ากันเลยนะครับเดี๋ยวเราจะเอาน้ำมันใส่ทีเดียวเลย เวลาไปทอดมันจะประหยัดเวลานะครับเนอะ เพราะว่าไปทอดทีละอย่างทีละอย่างมันจะจ้านะครับประเภทนี้มันจะสุกสุกพร้อมกันนะครับแต่ น้ำมันเราต้องใส่ไว้ใจน้ำมันหมูก็จะดีนะครับมันจะประหยัดเนาะ นี่ใจน้ำมันน้ำมันพืชนะครับ ใส่พอมันท่วม นะครับมักไว้ประมาณสิบนาที นี่นะครับเดี๋ยวมาทอดมันจะมันจะได้สุกพร้อมกันนะครับ นี่ครับประมาณนี้ ลดขั้นตอนนะครับในการเนี่ยนี่นะครับมีเนาะเครื่องนะครับเนาะ นี่นะครับสิบนาทีแล้วก็ไปทอดนะครับ แล้ว และลาบนะครับ เนี่ยใส่ผักไผ่ด้วยเนาะมันจะได้หอม เออขอแก้ข่าวเปื่อนช่วยเปื่อนกันนะครับเนอะวันนี้เปื่อนส่งข้อ เอาความมาให้ว่าเป็นปลาสลิดกับปลาช่อนแดดเดียวนะครับอ่าเป็นปลาน้ำจืดนะครับนึกว่าแกเป็นคนนั้น อ่าชุมพรนวดที่ทะเลนี่จะขายอาหารทะเลมันใจนะครับ <laughs> ในวัด กำลังส่งข่าวมาเหมือนแรงนี่นะครับ <laughs> เขาก็ฟังแต่เกินก่อนเป็นอย่างนะครับเออเดี๋ยว อ่าเพราะว่า หวังว่าคง เอฟ ซี คงจะช่วยอุดหนุนนะนะครับเนาะตอนนี้โควิดมันก็ระบาด ไปไหนก็ยากอ่าซื้อของสั่งของทางออนไลน์ด้วยครับเป็นปลาก็มีประโยชน์นะครับกินบันไดก็ อ่าบ่อ้วนตัวนะครับ ส่งทั่วประเทศนะครับแกบอกนะครับเดี๋ยวจะได้ถ้าสินค้ามาจะมารีวิวให้พอนะครับเกินกันไว้ก่อน นะครับ ครับน้ำเดือดแล้วนะครับ โค้งป่า ลงไปเอออุ้ยห้ามกินใครกำลังหน้าตาดีตัดผมไม่รอปะก็ยังน่าจะไล่
หลายแล้ว
เออรอก็จัดนักเลยนะเหรอ เออโดยเฉพาะคน
หาวเพิก
เออเดี๋ยวย่อมอย่างดึงเมาะดึงรออุ้ยจะเตอะ
ยอมเลยยอม
เออสุดยอดอ่ะอืมหนุ่มมันจะนักอืม
โอ้เบิร์
รสหอมตรง
เริ่มหมู่สิบเอ็ดไม่ได้เข้าอะไรไม่ได้
ก็หาไฟแช็กรอบบ้านแล้วเนี่ย
ฮะ
หาไม่ใช่
มือหลับแล้ว โอ้โหใครดีเท่าไหร่ <laughs> โอ้คุณนายแว่มาเดี๋ยวมาชิมเนอะคุณนาย
ค่ะเดี๋ยววันนี้อะไรนะทำลาบอะไรคะ
ลาบหมี่ปลากด
อ๋อ
ครับเออโอเคครับ
อย่าลำลำเนอะ
<laughs> โอเคมีมีรับรองมีผัด <laughs> มีมือกุ๊กก้อนในย่างเลยเออเดี๋ยวมาจิ้มพอ
อย่าลำลำเนอะเด้อ
<laughs> อันนี้เนื้อปลามันออกจะสุกแล้วนะครับผมก็จะตักน้ำซุปมาสักถ้วยนะครับประมาณกึ่งถ้วยก็ได้ครับ เพื่อเอาไว้ปรุงลาบนะครับเนาะ นี่ครับ รอให้มันมันเย็นนะครับถึงจะเนี้ยได้เนาะเพราะว่า ถ้าตอนร้อนๆเนี่ยเขามาปรุงเนี่ยมันจะ เนื้อมันจะเละนะครับเนาะ ไว้ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวนี้เขาปรุงเลยนะครับใส่พวกเกลือพวก รสดีอย่างเข้าไปนะครับหอมแดงหอมขาวนะครับ ปรุงไว้ก่อน รสดีครับ อืม เกลือป่นครับ หอมแดงพริก ต้นกุด ต้มไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวสักคำเขาจะปลดออกก่อนเขาต้อง ขั้นตอนต่อไปคือเขาต้องทอดนะครับเครื่องมีเขาไว้ติดเตรียมไว้นะครับ นี่ลงเลยนะครับเดี๋ยวมักไว้ ใช้ไฟประมาณปานกลางนะครับเนาะ นี่ต้องมันก้นนะครับมันมันก้นอาจจะไหม้ได้นะครับ เดี๋ยวเราลองมาซุปพร้อมกันหมดนะครับ ไปลดขั้นตอนนะครับเวลาเขาเนี่ย แต่ช่วงนี้ ลาบลู่นะครับอันตรายนะครับเนาะเออเว้นไว้ก่อน นะครับเน้นนะกินนักป่าเหมือนกันครับอืม อืมโหดับป่องอย่างพงสะปะเนาะ โอ้ได้แล้วก่อนพอละน้ำเดี๋ยวนี้เดี๋ยวมันจะขมนะครับ ออก ก่อนจะเอาขึ้นนะต้องเร่งไฟเห็นหน่อยนะครับ เดี๋ยวพักไปเด็ดน้ำมัน อ่า โอ้ ยอด เกือบแปะ
เกือบบดี
อ่า
พอดีพอดี
อืม อ่าต่อไปทอด ใบบักกูด ครับ กับพริกแห้ง ไว้กับ เครื่องเคียง อันนี้เป็นใบมะกรูดนะครับจะทอดกับอันนี้เขาฉีกกันเลยนะครับฉีกเอาก้านมันออกนะครับเวลาทอดมันจะบดแตกตับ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 นะครับ แตกมันส่วนน้อยเพราะว่าบางก้านมันก็ติดน้อยๆนะครับ เลย ก้านมันออกมันจะบดแตกนะครับ ได้แล้วครับเสด็จน้ำมันมันคงจะกรอบมันจะกรอบเองนะครับ อืม แห้งทอด ปิดเลยพอดีอ่ะ อืมเดี๋ยวให้ก้อนปรุงแหมลืมนะครับนี่เอาออกมา โอ้ย ว่าไข่ปลาเนี่ย ส่วนพี่เชิดมันเลี้ยงไก่นักบ่เคย
กินไข่ตัว
จะกินไข่หยังล่างก้า เม็กป่าค่ะ ขอไข่มาเป็นอี
ออกไข่มาเป็นไก่
โอ้ อันนั้นก่อนปรุงใหม่เนี่ย นี่แหละครับเครื่องเคียง
ออกไข่เป็นไก่
อืมปรุงพริกลาบนะครับ เอ้ต้องขอบคุณนะครับพริกลาบลุงเด่นนะครับเนอะคนสนับสนุนมาอ่ะเวใส่เอาต่ำตัว เดี๋ยวเราจะไปคั่วน้ำมันกัน
เรื่องนี้พี่หลับไก่อะ
อืม ลองนะล่ำเหลือนะเพชร
ขาโต๊ะมันจะล้ม
พอ
พอ
อีกอีกอีก
ปิดนู่น
โอ้ยน้อยแล้ว
อ๋อ พอ
ให้
อืมขอหนึ่งเต็มใจ
กลัวคนกินเผ็ดไปได้
อืมอ่ะ ปีนี่เอาไปย่างไฟหน่อยนะครับเริ่มจะได้หอมนะครับ
โอ้โห หมดแล้วไง
กึ่งเลย เออ
อันนี้ไป
อ่ะตามเพื่อนเข้ากันเฮ้ย
ที่ไอ้
อ้าว
ปลามันกินไข่
นายโยงงงแล้ว ไข่ไก่หรือไข่ปลาไข่ปลา
ไกลๆจ้า
ปลาแบบวิ่งไข่
<laughs> สวนวิเชียรเลี้ยงไก่เยอะอยู่ใกล้ แม่น้ำอืม นั่นแหละไว้หลอกแม่บ้าน
เออหลอกได้จริงๆนะเนี่ย
<laughs> คนไหน <laughs> คนไหนโยสงสัย
ไข่ปลาเป็นไข่ไก่ ไข่ไก่เป็นไข่ปลา
อ่ะพอละ
อะไรล่ะอุ้ยโอเคอืมเป็นข้าวน้ำมันเนาะ โอ้ยก่อนปุ่นปรุงแล้วนะครับ อย่างของเศร้าเอา ของนัวกะ โอเค
พักเอามาละอุ้ย
ร้อยแล้ว
น้ำครับ
ช่วงนี้กินเปรี้ยวได้ ใส่เราจะท้อง
เปรี้ยวไปกินหวาน
อืม ใส่สักสองแก่น
เหมาะ กริ๊ง
ผักชีโอเคครับผม เรียบร้อยน้ำซุป ขั้นตอนต่อไปคนหลับหรืออุ้ยว่าไข่ปลาเท่านี้จะง่ายเงา ดู
กินโยโกะ
อันนี้กินหน้าร้ายอ่ะอุ้ย
เออเออ
เอ้ยเจโย
ไก่โดดไก่โดด
เจโยโกะไปงง
ยกโก้งงเลย ฮะใช่เหรอ ตอนนี้ได้มั้ยนี่
คั่วพริกฮะ
อ๋อ ว่าพริก
ตายบ้างก่อน
อ๋อเอาออกแล้วกะ
เอา เส้นกันตกไม่อยู่
อ๋อ
เมาอย่างหู
ไอ้เปิดเปิดนี่แล้วเหรอ
เอาอย่าง
ไอ้แกะแล้วเหรอ
น้ำปลา
อืม
ผมซื้อหมูเจ้าเนี่ย
อ๋อ
อ๋อเดี๋ยวจะมีในบ้าน ซุปต้ม ตักไว้
ก็แบบสยอก
เก็บทันที นี่จะได้ลองมันเย็นก่อนเนาะ
รอกันเย็นอ่ะ
อ๋อครับผมนี่ครับ ลาบปลาลาบมีอย่างนี้มันจะใช้เวลาหน่อยนะครับ
ด่า
อุ้ยเรายกเก้าอี้มาตั้งเนอะ
ก้อนจะก้นหลาบแล้วนะครับอืม
เก้าอี้
นี่ นี่ละ
งามล่างหน่อย
อืมอืม
จุดการอุยผมล่างมัน
เป็นยัง อืม จันเนี่ยคิดว่าถ้ามันมีการผิดพลาดว่ามันได้ไปฉีดวัคซีนเนี่ยคงจะได้ไปลุยกันแล้ว เพราะถ้าไป คิววันอังคารนี่คงจะวันจันทร์ต้องพักผ่อนนะครับ อย่างนี้ไอ้
เกลือเกลือ
อ๋อเกลือ พอประมาณเนอะอืมอืม
โอเค
เกลือหมดได้ของจุลตะอันนะ
แม่น
ขายแล้ว
ตามสูตรอะ
ตามสูตร
อืม ของนัวเนาะ
กินหวานแล้วมันต้องใส่นัก
อี
อืม
แม่นแม่น
อืมหาสดๆเนาะ อ่าเดี๋ยวนี้แม่บ้านก็จะเอาคั่วนะครับมันมากินดิบ อืมเครื่องนี้ห้า
เฮ้ยปลาไปไทยอะ
ห้า
ไปเนาะ
ไทยไทยอะ เราดูใส่ใจ ไม่ งง
งงแต่กะ
อืม ให้เจ็บเหมาะอยู่เนาะอืมเห็นเนาะ ที่ก่อนหน้ากันนะเนาะให้เจ็บเหมาะอันนั้น
ไม่มีนัก
นะ
ไม่มีนัก
อืม ปลาห้าตัวคะแนนเลย มากเลยต้องเอาสร้างตัวแบบเดียวเนาะเอาหนังอยู่นะสร้างถึงแบบนี้
จนเข้าเข้ากัน
โอ้ยปวดมือ
<laughs> ปวดแขนแล้วครับ อืม
ก็ต้องเอาบกลแบบฝั่งที่ฝาได้นะให้มันเหนียวอ่ะ
จ้ะ
ปวดแขน
ไป ลองพอแล้วอันนั้น
ใจมัน
ฮะ
มันจะรูเป็นแต่คิ้ว
อ๋อ
อ๋อเหมือนกันมันจะล็อกเหมือนมัน
เก่งลงไป
เดี๋ยวแล้ว
จะล็อกอืม
อืม
ต้องกลละความติดฝาเบ๊ะได้ติดฝายังเก่านะให้มาตกนะนะแบบเหนียวแต่
ดอก อืมเนี่ย
ติดแต่แล้วเนี่ย
ว่าเนี่ย
เนี่ยเออนะเดี๋ยวเริ่มละ
อืม
เห็นล็อกนะ คือเราไปใส่ห้าไปล็อกอะไร
ยิ่งเติมน้ำยิ่งเหนียวนะอืม
อัน ล่างมันแบบมันติด
พริกมันพริกขนาดนี้
เป็น
เฮ็ดอ่ะ
เออ
พริกขนาด
เย็น
เดี๋ยวกัน
อ่า
คัดกำ
<laughs> เอาเกี่ยวก่อน
ปวดแต่
อืมมันต้องลอกหน่อยฮะอันน่ะก้นงำเยอะ
อืม
ไม่
หน่อย
อืม
น่าให้มาเลย
บ้านชอบกินเหนียวเหนียวอ่ะ
มันใครรู้มันใครรู้
เอาเหนียวเหนียวเหนียวไว้
อืม
พริกหมดเลยเหรอ
มันเผ็ดเลยนะ
มันเลอะพริก มันจับพริกเป็นลุ้น
อ๋อเออเออ
เออ
ก็ว่า ต้องให้เผ็ดนะผมว่า
เอ้ย
พี่ว่าใครจางหน่อยนะพริก
เอ้ยไปอุ้ยเอาไหม
จ้ะ
พริกเกลือนี่ก็ได้นะ
เนี่ยน่ะเรื่องการ
พริกนี่เกมหนำต้องใส่
เออ
มันมีของนั่น
เออใส่เกลือนัก
เป็นนี่
เดี๋ยว
โอเค
เกม
อืม
ที่เปิดจีนนี่เกมขนาด
อืมลาบนี่ถ้าเวลาเขาใส่ยิ่งใส่น้ำก็ยิ่งเหนียวติ๊กๆนะ
เหนียวแท้
อืมก็ได้ลุงสีมได้มาสักกำกินข้าวเจ้า
เออเปิ่นนั้น กินข้าวกับแกงงั้น
อ๋อหนัง
หนัง
อ่าใส่ขี้เล็ก
แกงขี้เล็ก
เออ
สร้างน้ำเจ้าละเก็บมาฮืมเน้อเนี่ย
อืม
เอาไปนี่หอบ
<laughs> หอบนะ
โอ้ โอเค
อืม อ่ะอูแล้วอูดีก่อนความมอแล้วอ่ะ
นะ
ยังเหรอ ตกโบ๊ะไม่ได้กินสักคน
เสียดาย
ว่าเหนียวอ่ะ
เสียดายอ่ะ
ความมอหมดแล้วเอง ของเราจะโต๊ะก็
เอาเอา
ไอ้ยังขอจะได้ฉีดวัคซีนนะ
ก็ลงจืดแต่มันอืมไม่จืดไม่จืดมั้ง
เต็มหน่อยมันคือมันเพชรหน่อยเดี๋ยว
อ่ะเติมเข้าไป
เรียนมุกเลย
เป็นนักลำไปนะก่อน มันให้มันดี
เรียนเทศมาแล้ว
พอ
จริงๆอ่ะ
ให้ไปก้น
มาแล้วมาใส่ลูกกลม
อืม
ให้เลยกะ
อืม
เป็นเซ็ตมันตาไป
โอ้นี่เหนียวแต่ความพอเหรอปาดก่อนก่อนความ
อืม
อืม
หม้อเหรอ
อันนี้อันนี้คว่ำเนี่ยนะฮะ
โต๊ะก่อน
ใส่ปากความโมโกโงกะ
อืม
แล้วก็โม่กับได้กินสักคน อุตส่าห์ลงทุน โดโอ้เหนียวเต้เฮ้ยอืม
อ่ะจิ้มไหม
เอาคือห่างกับมืออ่ะคุณออกสื่อ
ไปละ
เออพอละ
มา
ไปละ
มาเครื่องมี เครื่องทอด ใส่น้อยเดียวกันนะเพราะว่าแม่บ้านเดี๋ยวเดี๋ยวคั่วอ่าถ้าเวลาไป คั่วแล้วมันจะแบบอันนี้
มันจะประกอบ
เออประกอบเอาละก่อนปัดปัดปัด แล้วเราก็ใส่ที่หลังเอาเนาะ
อืม
แบ่งให้แม่บ้านผมไปคั่วก่อน แต่พักในใส่มาลุ้นกันได้เอาอาจารย์มาแม่บ้าน คั่ว อืม
นี่นี่จานอย่าง
นี่ก็ได้หรอนี่นี่นี่
ไอ้ ป๋า
นี่
ป๋า
เออ กึ่งเลยเออ
โอ้นักล่ำนักล่ำอ๋อ
เออนะมันหลายคน
แล้วมันจะมีใครกินนี่นี่
อ่ะ
อ่ะเดี๋ยว
ต้องเหลือ
ว่าเออไปคั่ว
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวคือไปครัว
อันนี้เขาจะพิเศษของเขาละ
คั่วต้องคั่วน้ำมัน
เออนั่นเป็นอย่างเออเออนั่นไอ้ค่ะ
วันก็อันนี้ใช่ไหมที่ทำ ใช่
เออไม่เฮาอยู่ที่นักเอ๊ะ
น้ำ สามยาม
ครับ
อุ้ยเกินไปพี่อุ้ย
ป่านี่น่าจะอร่อยกว่าเพราะมันสด
บูสุดยอดอะ
มาเจ้ายังแบบ
น้ำมันสด
เอออันน้ำมันฝั่งนี้ไปอันนั้นด้วยให้มันจีมีกันน้ำมัน
อืมยิ่งกว่าข้าวทราย
ปีอันนี้เขาไว้หน้าเอากำลังหรอ
เออ
ตัวเอาจาน ใหญ่ๆมาให้กันมั้งจะตัก
อันนี้มันถึงไงหัวลงหัวมันจะ
ทีเดียวจบ
โอ้เหนียวติดปาก
เออพร้อมเสิร์ฟ
จานนี้
อืม
อืม
โอ้
นี่แล้วอ่ะ
อ่าทุอืม
ไอ้ค่ะ นวลส่วน
ที่มันหลับได้ไหมเนาะ
เหนียวลับ
โอ้น้ำซุปไปลืมเนอะ
นี่แหละปรากฏ
อืม
นี่ช่วยบีพาเลยมันจัดต้องไปคืนมันนั่นเนี่ย
อืมอืม
อืม
ติดรถมา
นี่มั้งกะ
อืมอืมได้ก็เดี๋ยวเป็น
นี่มันเป็นไอ้มันเป็นไอ้ยาไอ้สันที่น้ำแต่ว่าแต่มันก็น้ำก็หอมมามันก็ยางนี่มันตัวเพชร
อืม
น้ำเลยเนาะน้ำ ไอ้ไฟฉายมีก็
อ่าก่อน
ไปฉายโทรศัพท์อ่ะอุ้ยส่งให้ไปเพน
มีโรยเป็นมะกรูดอ่ะมือนี่กันนี่ละ
เอามีนี่เนาะเดี๋ยวก่อน เห็นอยู่ที่น้อยเนาะ
อืม
ต้นเงา
เดี๋ยว เนี่ยใบหมู
อืม
อ๋ออ๋อ
พี่ก่อน
อืมมะกรูด
ไปเลยพี่เพนไม่แล้วพี่กัน
พริกแห้ง
อันนี้เราอยู่เลยนะอยู่เลยแล้ว
อืม
เราใส่ไปแล้วนะ
อืม
บอลยืมปาก เฮ้ยเฮ้ย
เออสุดยอดก่อน <laughs> แสดงว่าจมูกได้กินโอเค
โอเค
เออ
ขยะนี่ถุงซองซองซอง
อื
ข้าวหอมข้าวหอม
มสุดยอดสุดยอดอืม
อันเนาะ
นั่นยังไง
อืม
เหมาะ
ข้าวหอมอะต้นหอมผักชีมันยังไง
ถ้ามีอันนี่นะเอา
เนี่ย
อ๋อ
ใส่หน่อย
อืม
เรียนได้ทายสอง
ไอ้เรื่องสิ้นฝา
เอา ตึงคั่วตึงดิบนะครับ แล้วแต่ความชอบ
ไปห้อยหน้าพักที
ตรงนี้ต้องเว้นพวกเนื้อพวกอันนี้ก่อนเนาะนะครับอันตรายลูก
เป็นเปีย
ที่บนทรงมาก็น่ากลัวขนาดนะครับ
คือครับ
บ่
อุ้ยว่ะ
ใส่บ่
<laughs> อยู่ว่าไข่ป่าเหรอ
ใส่บ่มันเสียง
เอา
กันนี้ครับเออ
ใส่บ่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เออใส่เลย
อ่ะมันเสียง
ไข่ไข่ปลา
ใครใครฝาด้วยนะ
สวน สวนปีเชิดไปเลี้ยงไก่อ่ะอยู่ข้างห้องกัน
เอาพี่แม่เดี๋ยวนี่ ไหนเดี๋ยวมันเป็นยาพาน วางโอเค
เออ
อันนี้ก๋อยอันสีมาหมดละ
อืมอืม โอเค
อ่าเหลือกันกี่โมงมาล่ำเบลอรับได้ยิ
อ่า อ่ะ นี่แม่บ้านคนเดี๋ยวมาจิ้ม
น้องอันนี้มันตากะอันนี้ใส่
<laughs> เอาสักบกเลยเหรอ
ตัวเก่า
เออ
ชิมก่อนเนาะ
อืม
จะได้มีข้าวเหนียวเนาะพี่ยุทธเนาะ
อืม
จะได้มีข้าวเหนียวเจ้า
อืม
อันนี้ลองมักหลับคั่วเจ้าหลับดิบ
อืม อืม
อืม
เหนียวไปหน่อย
เหมาะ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 เจ้า
อืม ในรสชาติ
หืม กับพริกกับเกลือเผ็ดกับพอดีพี่เพน
ถ้าพอดีเลย
อืม
อืม
เพราะเมื่อกี้พี่จิ้มมันข้างในมันจางหน่อย
อ
อืมล้ำเจ้าล้ำล้ำ
ืม น่ะโอเคอ่ะ
มา ดีเพ
อืม
เอาใบมะกรูดใส่ให้หน่อย
อืม
ใส่ใบจานหนุ่มน่ะ
อืม
จาง
เจ้า
เออ
อันอย่างว่าปลากด
มากดลาบมี
ปลากดหลับมีนะเจ้า
เออแต่แต่คั่วเนาะสูตรนี่ของแม่บ้าน
จางเกลือ
อืม
ต้ม
เอารสดี
รสดีเหมาะโอ้กูนี่ผมกูมันหลวงเห็นป่ะแต่ก็ใส่ขันรสดี ล้ำเจ้าล้ำล้ำ
ใส่เกลือเอา
อ่า
เพราะว่าป่ามันสดนะเจ้าเนาะเจ้าป่ามันสด
ใส่เกลือมันล้ำเป็นน้ำปลา
อืม
ล้ำเจ้าล้ำล้ำเจ้า
อืม คุณเนาะอ่ะคุณนายถ้วยมีไหนถ้วยแบงเออ
อืม
เออ
จิ้มกันพออ่ะ
อืม
เอาเอาเออ
มาค่ะมาค่ะ
อ่าคุณนายชิมพอเนาะ
ชิมชิม วันนี้มันเป็นแขกรับเชิญอ่าชิมปลานะคะ
เออ
โอ้มีไข่
เรามีเม็ดม่วง
ไข่ปลาใหญ่เบ้อเร่อเลยค่ะ
เออ ลาบป่าเนาะ
ชิมมาชิมมาค่ะ
อืม
คนอยู่ทางบ้านอาจจะน้ำลายไหลนิดนึงนะ
<laughs> เออ
อร่อยค่ะ
เออ
อื้อหือ กลิ่นหอมมาก รสชาติยอดเยี่ยม เผ็ดกำลังดีเลย
แล้วบอกให้เหรอกันได
<laughs> ที่ใดดิ ลาบดิบเอ่อปลาดิบไม่เคยกินค่ะแต่จะลองชิมดูค่ะ
อ่าชิมพอเนอร์
ชิมฝีมือค่ะ
อืม
ขออนุญาตใช้มือจับพริกหน่อยนะคะ
เออ
เอาเนี่ยเลยเหรอ
เออ
อันนี้ลาบดิบค่ะ
อ่า
ตีแม่ครัวเกี้ยเปิ่นนี่กัน
อืม ครั้งแรกที่กินลาบดิบปลาเนี่ย
นี่เหรอ
อืม
อืม
เผ็ด
ต้องพักไป
เยี่ยมค่ะเยี่ยมเยี่ยม
เดี๋ยว
อืม
ต้องชิมให้ครบเนาะ
อ่าเอาเอาเอา
เดี๋ยวมีที่นะ อ๋อจานท่านอันนี้
กินไข่มันดีกว่าเนาะ
เราที่เขา
เออเนี่ยเนาะ
โอ้ไข่น่าจะล้ำแล้วเนาะ ปลาโถ ไข่ปลาค่ะ
อืม
ไปอยู่ปุ่นนะไปให้กัน
อื ม
ไม่ใช่
สุดยอดมากค่ะ
อืม
บุรีนะ
โอเคครับ ขอบคุณคุณนายครับเออ
ค่ะขอบคุณค่ะ
มาจิ้มพอฝีมือไอ้ก้อนบนเนอร์นะครับ อืม
เฮ้ยใครอ่ะ
อืมยุอันนี้เราเหมาครับ นี่ก็ใครใครป่า
ไม่ล้อใครมีอยู่
เออตักเอาตัว
มันใจลมจะกินเอาไปอยู่ไหม
อ๋อ
กินมันละใคร
อืม
ใครอันนั้น ใครอันนั้นกะ เนาะโต๊ะนี่กะโต๊ะแม่นอ่อนนี่กะ
รวดพิษเลยกะ
ใส่ยาฆ่าเชื้อให้หน่อย
โต๊ะแม่นอ่อน
อืม อุ้ยแล้วไปไหน อืม
เดี๋ยวอุ้ยมาคบกันเลยก็
อ่ะใส่กัน อืม
ยำที่ยุอันนี้มันหอมนี่ มันหอมนะ
ฝีมือกุ๊กก้อนรับรองไม่พลาด อืม
ไหนจ้อนเฮา
พอละพอละ
ลืมควัดมา
กินกินสาวเก็บละ
อืมข้าวเหนียวฮ้อนๆเนาะ
พอละ ที่ไปกินตัวน้ำมัน
เอากำอีเลย
เออ พริกไอไปลืมเลย
ครบ
อืม
เป็นบะกรูด
พี่เนี่ย
เอาพริกไง
อืม
เออนี่ ใครเอาแต่ได้ได้เนี่ย
ได้กินเหล้าเลย
อืม
โอ้ย
เดี๋ยวเรา
เอาไอ้เกิ้งบ่
เออ เกินเอา
ล่าคือไอ้เบ้เกิ้ง
เกรงใจ อืม
อืมอืม
อืม
โอ้นี่ตื่นมาบ่าย
ควร
อืม
สอง
เอาไปเลยตื่นตื่น
คน
แปดโมงครึ่งธุระหลายปี
เออเข้ากันเนี่ย
ยามยอมรุ่นเป็นว่าเป็นไปธุระหลาย
ใช่กะ
อืม
ปี
พี่เธอจะเดิน
มาละ
ทีเดียวจบ
มาละได้ยินเสียงอืมมาละ
อ่า
อืมขอเถอะ
เออเปิดอืมนี่
อืม
พี่เธอจะเดินมาให้เล่นมดนี้
กูนั่งใจกูที่เป็นของเนาะ
อืม
เป็นไปนั่งแต่เป็นนั่งแต่เที่ยงคืนเนี่ยเป็นบอกเป็นเป็นนั่งแต่
อืมหืม
อืม
เป็นข้ามของรถถึงบ้าน
ไม่ได้
อืม
ตีหนึ่งเนาะแล้วเป็นอาหารตีหนึ่งคืนแล้วรถเนี่ยต้อง
นี่หวานๆเนาะ
แม่น
มันไปเอาออมสินเนาะ
สด
อืม
อร่อยครับ
ที่แม่จันเนาะแล้วไปเอาเอกสารไปให้พ่อ
อืม
โอ้ย
เนาะที่แม่จันเนาะ
โอ้ย
แข็ง
เออ
ไม่ได้หนีหน้าหลังนั่งนั่ง
อ่ะอ่ะ
เออเนาะมาละจิ้มกันสามสี่คนก็พอแล้วนะครับ โอ้โหนี่ครับหนึ่งคลิปนะครับ ได้มาก็จัดไปนะครับลาบปลากดสดๆนะครับนี่เมนูบ้านคุณคั่วตัวยำตัวนะครับ
ไม่เอาเกินอ๋อกับแม่
นี่นะครับอันนี้จะได้ลุงสีฮะ
มันก็ซูมไปตั้งนกฮะซูมไปตั้งนกลงโปงพุ่น
เอ้ยมันยังนกลงโปงอยู่มับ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 ช่อนเล่นกันลับลับลับล้ำล้ำ โอ้เสียดายลุงสีมาตัวเนาะ
ไอ้ก็เฮียอยากกำลังนั่งตายก็
นี่นะครับนี่ขอบคุณกุ๊กกอนเนอร์ทีมงานของคนนะครับ
ยำ ไอ้เวทยำ
อ่ามานำเสนอเมนูครับขอบคุณแฟนคลับที่เข้ามาติดตามนะครับเข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจชีวิตคนเรากับทีมงาน
โอ้
หวังว่าถ้ามันมีอย่างผิดพลาดวันจันทร์คงจะได้ไปลุยกันทำรอบ
ปีนี่ อืมมัน
ตักเบ็ดกันเรื่องหมวนแต่คลิปมันยาวไปหน่อยก็ขอสมาภัยนะครับว่าตัดตอนไหนก็ไม่ได้เนาะ มันมันมันม่วนทั้งนั้นนะครับ
อ๋อลงไปแล้วเหรอ
โอเคครับ ในคลิปหน้าเขาปะกันใหม่นะครับอ่าจะได้ฝากกดติดตามแล้วก็
แต่มันกินกิน อืมมันกินข้าวที่นี่มันกินข้าวพัดมันอายา
กด subscribe นะหรือกด subscribe นะครับกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับเนอะเดี๋ยวจะหูการเคลื่อนไหวทีมงานเรานะครับ
อืม เรื่องเล่า
อ่าสำหรับวันนี้ไว้ที่อีกก่อนนะครับขอบคุณครับ
เอ๊ะอายากินแล้ว
สวัสดีครับ